มันจะเป็นโถงกระจกสูงใหญ่ขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับ เรียกว่าสูงขึ้นไปจรดชั้น 2 ครับ โดยปกติแล้วฟังก์ชันโถงสูงอย่างเงี้ยมันมักจะอยู่ในบ้านเดี่ยวด้านหน้าบ้านเท่านั้นเองนะครับ แต่เนี้ยเขาปรับวิธีคิดมาอยู่ด้านหลังของทาวน์โฮมครับ แล้วก็เปิดพื้นที่เชื่อมต่อกับพื้นที่ด้านนอก 2เนี่ยต้องเรียกว่ามี double master bedroom 2 ห้องนะ ซึ่งมีห้องน้ำในตัวทั้งหมดเลยครับ ห้องน้ำเนี่ยใหญ่มากนะ แล้วก็มีbathtub ให้ด้วยครับ ด้านหลังมีกระจกฝ้าบานใหญ่ระบายอากาศออกไปได้ ถ้าเราดูพื้นที่ตรงส่วนห้องอเนกประสงค์เนี่ยเขาจะมีกระจกเข้ามุมบานใหญ่เลย กระจกตรงนี้นะครับมันจะสามารถเชื่อมต่อ space ตรงนี้จะมองเห็นกันแต่ไม่รบกวนกันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนในบ้านก็จะสามารถมีพื้นที่ private สำหรับกิจกรรมที่ตัวเองชอบได้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆใน Channel The Living by อยู่สบายทุกคนนะครับ ตอนนี้นะผมก็อยู่ที่สวนหลวงร.9 ครับสวนหลวงร.9 เนี่ยเป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่นะที่เป็นเปรียบเสมือนว่าเป็นปอด เป็นพื้นที่ออกกำลังกายสันทนาการ แล้วก็พักผ่อนหย่อนใจของคนกรุงเทพฝั่งตะวันออกมาอย่างยาวนานครับ การที่มีพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ขนาดนี้นะอยู่รอบๆโครงการที่อยู่อาศัยเนี่ยมันก็เป็นการเพิ่มมูลค่าในมิติที่จับต้องไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพชีวิต คุณภาพของการอยู่อาศัยครับวันนี้ผมจะพาไปดูโครงการบ้านโครงการหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากสวนหลวงเนี่ยประมาณสัก 3 กิโลเมตรเท่านั้นเอง เรียกว่าตอนเช้าๆก่อนคุณไปทำงานเนี่ยคุณสามารถมาวิ่งออกกำลังกายมาปั่นจักรยาน แล้วก็ขับรถกลับบ้านไปแป๊บเดียวไปทำงานได้สบายๆนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไง ผมออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตามมา ก็เมื่อสักครู่นะครับตอนเช้าผมก็ไปวิ่งออกกำลังกายที่สวนหลวงร.9 มานะ จากนั้นเนี่ยก็กลับมาที่โครงการครับ Siri Place พัฒนาการ จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นส่วนพื้นที่ส่วนกลางในโครงการนะด้านหลังเนี่ยเป็นต้นไม้ประธานในสวนครับโดยปกติแล้วหลาย ๆ โครงการที่เราไปดูกันมานะครับต้นไม้ในสวนก็จะเป็นต้นไม้ที่โครงการเอามาปลูกเอาไว้ใช่ไหมแต่ว่าต้นนี้นะครับเป็นต้นไม้เดิมที่อยู่ในพื้นที่มา เรียกว่ายาวนานครับแล้วก็ทรงพุ่มสวยมากนะเขาก็อนุรักษ์เอาไว้ครับ โครงการ Siri Place พัฒนาการเนี่ยออกแบบมาในซีรีส์ของ Dream Destination ของทางแสนสิรินะครับ เป็นโครงการที่เอาแรงบันดาลใจจากเมืองสวยๆ ทั่วโลกนะครับมาพัฒนาเป็นโครงการบ้านจัดสรรนะ อย่างที่นี่เนี่ยเขาใช้แรงบันดาลใจจากความโรแมนติกของเมืองปารีสครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นรูปแบบของสถาปัตยกรรมรูปแบบการออกแบบตกแต่งเนี่ยมันจะมีความ charming ในตัวเองสูงมากนะครับ ตัวรูปแบบของหน้าตาต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคลับเฮาส์หรือตัวบ้านเองเนี่ยมันจะไม่ได้คลาสสิกมากจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้โมเดิร์นจ๋านะ มันจะมีความร่วมสมัยแล้วก็blend กันอยู่ครับ ดูน่ามองแล้วก็ดูสบายตาครับ ดูมีความโรแมนติกทีเดียวสำหรับระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยก็เป็นมาตรฐานของแสนสิริเหมือนกันกับทุกโครงการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Lift 24 และนอกจากนั้นก็มีระบบ SSI เสริมด้วยครับ พื้นที่ส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนของ Clubhouse โครงการนะซึ่งยก step ขึ้นมาต่อเนื่องจากคอร์ดที่เป็นต้นไม้เดิมครับด้านหน้าส่วนนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือนะครับเป็นขอบน้ำล้นแล้วก็มีพื้นที่สระเด็กให้ด้วย ด้านบนเนี่ยก็เป็นฟิตเนสแล้วก็มีพื้นที่เป็น co-working space มุมนั่งพักผ่อนนะครับสามารถมาใช้เวลาร่วมกันในครอบครัวได้ทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายจะไปนั่งทำงานนั่งชมวิวนั่งพูดคุยกันนะครับผม ในโครงการ Siri Place พัฒนาการเนี่ยเป็นทาวน์โฮมที่อยู่บนที่ดินประมาณสัก 16 ไร่ครึ่งนะครับที่ดินของโครงการ จัดว่าค่อนข้าง private ทีเดียวเพราะว่ามีเพียงแค่ 174 ยูนิตครับแบบบ้านที่เนี่ยมี 3 แบบครับพื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ 99 ไปจนถึง 133 ตารางเมตรนะครับขนาดที่ดินก็เรียกว่าหลากหลายครับเริ่มตั้งแต่ 16.5 ตารางวา ไปจนถึงที่ดินแปลงใหญ่เลย 63.8 ตารางวาครับเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศรวมๆรอบๆกันไปก่อน แล้วก็จะพาไปเจาะลึกแบบบ้านทั้ง 3 แบบกันนะครับมีแบบหนึ่งที่ชอบมากๆ แล้วก็เป็นดีไซน์ที่เรียกว่าแตกต่างจากที่อื่นเลยตามมาครับ แบบบ้านหลังแรกที่ผมพามาดูกันนะครับเป็นแบบบ้านที่มีดีไซน์การจัดวางแปลนเนี่ยเรียกว่าน่าสนใจมากๆเพราะว่าไม่เหมือนโครงการอื่นที่เคยพาไปดูกันนะครับชื่อแบบบ้านว่า Le Paris ครับเป็นทาวน์โฮมหลังใหญ่ที่สุดในโครงการครับพื้นที่ใช้สอยเนี่ย133 ตารางเมตรอยู่บนที่ดินขนาดเริ่มต้น 21 ตารางวานะครับแบบนี้เป็นทาวน์โฮมหน้ากว้าง 5.7 เมตรครับฟังก์ชันมี 2 ห้องนอนใหญ่ 3 ห้องน้ำแล้วก็ 2 ที่จอดรถครับ เข้ามายังพื้นที่ในตัวบ้านแบบ Le Paris นะครับต้องบอกว่าแบบบ้านแบบนี้มีการปรับวิธีคิดแล้วก็แนวคิดการดีไซน์ใหม่หมดเลยครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นส่วน living area อยู่ด้านหน้าบ้านใช่ไหมแล้วก็ส่วน pantry เตรียมอาหารแบบนี้จะอยู่ด้านหลังบ้านครับ อันนี้เขาเปลี่ยนใหม่หมดเลย เอาพื้นที่ส่วน pantry กับส่วนห้องน้ำเนี่ยมาไว้ด้านหน้า แล้วก็เปิดพื้นที่ด้านหลังครับให้มันโล่งแล้วก็กว้างมากๆนะฮะ ตรงส่วนนี้เป็น living area ครับ สิ่งที่เราจะเห็นก็คือ Highlight ตรงนี้ครับมันจะเป็นโถงกระจกสูงใหญ่ขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับ เรียกว่าสูงขึ้นไปจรดชั้น 2 ครับ โดยปกติแล้วฟังก์ชันโถงสูงอย่างเงี้ยมันมักจะอยู่ในบ้านเดี่ยวด้านหน้าบ้านเท่านั้นเองนะครับ แต่เนี้ยเขาปรับวิธีคิดมาอยู่ด้านหลังของทาวน์โฮมครับ แล้วก็เปิดพื้นที่เชื่อมต่อกับพื้นที่ด้านนอก ถามว่าทำไมไม่อยู่ด้านหน้าครับ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยโครงการทาวน์โฮมเนี่ยระยะระหว่างบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะน้อยกว่าบ้านเดี่ยวครับ ถ้ามันเป็นโถงสูงอย่างเนี้ยบางทีมันอาจจะมีเรื่องของความ privacy นะครับที่อาจจะดูแล้วรู้สึกว่าไม่สบายใจ แต่ถ้าสมมุติว่ามันมาอยู่ด้านหลังเนี่ยเราใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เต็มที่เลย อย่างตรงนี้เขาก็จำลองให้ดูว่าเราสามารถจะเป็นมุมแบบนั่ง outdoor ข้างนอก จะเป็นเตาบาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ยทำได้หมดเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่ากลัวควันเตาบาร์บีคิวจะไปรบกวนเพื่อนบ้านข้างๆเนี่ยก็เคาะประตูชวนเรียกมาทานด้วยกันเลยก็ได้นะฮะทีนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือพอ living area อยู่ด้านหลังบ้านนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันยาวเต็มความกว้าง 5.7 เมตรของหน้าบ้านเลย เราจะสามารถแบบดูทีวีจอใหญ่ๆ คุณติดแบบ 85 นิ้วเนี่ยดูได้สบายตาอยู่ในระยะที่แบบเรียกว่าสบายๆนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดหรือคับแคบอะไรเลยนะ ขึ้นมายังพื้นที่ชั้น 2 นะครับ ชั้น 2 เนี่ยต้องเรียกว่ามี Double Master Bedroom 2 ห้องนะ ซึ่งมีห้องน้ำในตัวทั้งหมดเลยครับ ห้องแรกที่ผมพาเข้ามาดูเนี่ยอยู่ด้านหลังบ้าน แต่ว่าความพิเศษของห้องนี้ก็คือ เขาจะมีหน้าต่างที่สามารถเปิดนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อลงไปยังพื้นที่ส่วนที่เป็น living area ด้านล่างเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราจะเห็นการเชื่อมต่อของ space นะ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนเนี่ยมองออกไปนะครับ ยังพื้นที่สวนด้านหลัง ยังพื้นที่ living area นะครับ ตรงนี้เป็น space ที่น่าสนใจทีเดียวครับ ตรงนี้เขาก็จะสามารถ built in ตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็เรียบขนานไปกับแนวผนังได้เลยนะ ห้องน้ำเนี่ยใหญ่มากนะ แล้วก็มีbathtub ให้ด้วยครับ ด้านหลังมีกระจกฝ้าบานใหญ่ระบายอากาศออกไปได้ ถ้าเราไม่นั่งในอ่างอาบน้ำนะครับ เราก็สามารถยืนอาบได้ด้วยครับ มีฝักบัวใสอ่อนแล้วก็จุดจำเครื่องทำน้ำอุ่นเอาไว้ให้ สุขภัณฑ์ในห้องน้ำเนี่ยเป็นของบาร์ไลน์นะครับ เข้ามายังพื้นที่ห้องนอนใหญ่ด้านหน้าอีกห้องหนึ่งครับสองห้องนี้มีจุดเด่นที่แตกต่างกันครับ ห้องเมื่อสักครู่เนี่ยมี space ที่มองเชื่อมต่อลงไปยังส่วน living area ได้นะครับ มีbathtub ส่วนห้องนี้เนี่ยไม่มีbathtub แต่ว่าฝ้าเพดานสูงมากๆนะครับ สูงที่ 3.5 เมตร ตรงนี้เนี่ยพอรวมกับหน้าต่างกระจกบานใหญ่ที่รับแสงเข้ามาจากหน้าบ้าน มันทำให้ห้องดูโปร่งโล่งมากครับ เราสามารถที่จะแบบลองดูนะครับในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขา built-in ไว้ให้ว่าคุณทำเป็นชั้นลอยเลยก็ได้นะครับ สามารถเก็บของหรือว่าจะทำเป็นชั้นหนังสือทำเป็นอะไรต่างๆเนี่ยสามารถใช้พื้นที่ด้านบนได้เลย แล้วก็ห้องเนี่ยไม่ได้ดูอึดอัดนะครับ เพราะว่ามันโปร่งแล้วก็โล่งมากทีเดียว ซึ่งห้องน้ำในตัวเนี่ยก็จะแบ่งพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งแล้วก็มีหน้าต่างกระจกบานใหญ่นะครับที่เป็นกระจกฝ้า สามารถรับแสงเข้ามาทำให้ห้องน้ำเนี่ยแห้งอยู่ตลอดเวลาเช่นกันครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดของแบบบ้านเลอปารีสนะครับเรียกว่ามีดีไซน์ที่น่าสนใจมากทีเดียว ทีนี้สำหรับครอบครัวไหนที่ถ้ามีงบประมาณไม่มากนักนะครับหรือว่าอยากได้แบบบ้านที่ขนาดเล็กลงมาหน่อย แต่ว่ายังอยู่ในทำเลที่ดีเหมือนกันเนี่ยโครงการก็มีแบบบ้านให้เลือกอีก 2 แบบนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังกันต่อ ทาวน์โฮมหลังต่อมาที่จะพามาชมกันนะครับ ชื่อแบบว่า Eiffel นะครับ Eiffel เนี่ยเป็นทาวน์โฮมไซส์ที่ทำมาสำหรับครอบครัวในยุคปัจจุบันนะครับ เรียกว่าพอเหมาะกันเลยทีเดียว เพราะว่าฟังก์ชันเนี่ยมี 3 ห้องนอน 1 ห้องอเนกประสงค์นะครับ มีที่จอดรถ 2 คันนะ พื้นที่ใช้สอยรวมทั้งหมด 118 ตารางเมตรครับ อยู่บนที่ดินขนาดเริ่มต้น 18.1 ตารางวานะครับ เป็นทาวน์โฮมหน้ากว้าง 5.7 เมตรนะ ถ้าเราดูหน้าตาของตัวบ้านเนี่ยก็จะยังมีความโมเดิร์นคลาสสิกนะครับ ใช้โทนสีที่ละมุนตา แล้วก็เรียกว่าอบอุ่น แล้วก็ดูน่าอยู่ทีเดียวครับ เข้ามายังในบ้านตัวอย่างแบบ Eiffel นะครับ แบบนี้เนี่ยการจัดแปลนเนี่ยก็น่าสนใจเช่นกันนะครับ แม้ว่ารูปแบบมันจะแตกต่างจากแบบแรกที่พาไปชมกัน พื้นที่ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นส่วน living area นะ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นส่วนรับประทานอาหาร มีพื้นที่ส่วนห้องอเนกประสงค์ด้วยครับ ซึ่งถ้าเราดูพื้นที่ตรงส่วนห้องอเนกประสงค์เนี่ยเขาจะมีกระจกเข้ามุมบานใหญ่เลย กระจกตรงนี้นะครับมันจะสามารถเชื่อมต่อ space ระหว่างจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้กับพื้นที่ภายในได้ครับ คนที่ใช้พื้นที่ในแต่ละส่วนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นห้องด้านในนะทำกิจกรรมต่างๆของตัวเอง หรือว่าจะนั่งดูทีวีอยู่ด้านนอกเนี่ยตรงนี้จะมองเห็นกันแต่ไม่รบกวนกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนในบ้านก็จะสามารถมีพื้นที่ private สำหรับกิจกรรมที่ตัวเองชอบได้นะครับผมด้านหลังโครงการเนี่ยเขาก็จะลงเสาเข็มยาวเท่าตัวบ้านเอาไว้ให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะป้องกันเรื่องของการทรุดตัวในอนาคตนะครับสำหรับความสูงฝ้าเพดานเนี่ยชั้นล่างจะอยู่ที่ 2.65 เมตรนะครับโดยรวมๆเนี่ยก็จัดว่าดูโปร่งมากทีเดียวครับในส่วนของห้องน้ำเนี่ยลักษณะของการจัดวางเขาจะหลบมุมเข้าไปนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเวลามันมีประตูปิดปุ๊บมันก็จะเรียบร้อยนะครับไม่ว่าเราจะนั่งดูทีวีหรือนั่งรับประทานอาหารตรงนี้ก็สวยงามแล้วก็จัดแปลนได้เป็นระเบียบทีเดียว ขึ้นมายังพื้นที่ชั้น 2 นะครับตัวบันไดเองของโครงการเนี่ยเป็นบันไดคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับก็แข็งแรงดีทีเดียวครับแล้วก็จุดที่อยากให้ดูอีกอย่างหนึ่งก็คือส่วน Skylight ด้านบนครับตรงนี้เนี่ยเขาจะมีในแบบบ้านทุกแบบเลยนะจะสามารถช่วยนำแสงธรรมชาติเนี่ยเข้ามาสู่โถงบันไดได้ตอนกลางวันก็ไม่จำเป็นจะต้องติดไฟตรงโถงบันไดนะครับช่วงกลางวันก็สามารถใช้งานได้แล้วก็ประหยัดพลังงานด้วยนะด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนเด็ก2ห้องนะครับลูกๆ2คนสามารถแบ่งกันอยู่คนละห้องได้เลยถ้ามีลูกคนเดียวเนี่ยอีกห้องหนึ่งก็ดัดแปลงเป็นพื้นที่ห้องอเนกประสงค์อะไรได้ตามใจเช่นกันครับความสูงฝ้าเพดานของทั้ง2ห้องนี้ 2.65 เมตรนะครับก็เรียกว่าสบายๆนะรับแสงธรรมชาติเข้ามาจากด้านหลังบ้านได้ด้วยครับห้องน้ำเนี่ยจะใช้ร่วมกันตรงโถงกลางนะครับสำหรับลูกๆ2คน เข้ามายังในส่วนของ Master Bedroom นะครับห้องนอนใหญ่เนี่ยจุดเด่นก็เช่นกันครับว่าฝ้าเพดานสูงมากนะ 3.5 เมตร เรียกว่าดูโปร่งสบายๆนะครับเวลาเรานอนเนี่ยมันดูโล่งไปหมดเลยนอกจากนั้นเนี่ยก็มีมุมที่ทำตู้เสื้อผ้านะครับแล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วย ดูแบบบ้านกันไป2แบบแล้วนะครับถ้ายังไม่จุใจเดี๋ยวผมพาไปดูแบบบ้านหลังสุดท้ายกันนะครับซึ่งโครงการทำมารองรับสำหรับวัยที่เริ่มสร้างครอบครัวหรือว่าครอบครัวขนาดเล็กครับ มาถึงทาวน์โฮมแบบสุดท้ายที่จะพามาชมกันนะครับแบบนี้เนี่ยทำมาสำหรับวัยเริ่มสร้างครอบครัวหรือว่าครอบครัวขนาดเล็กครับอาจจะไม่มีลูกหรือว่ามีลูกสักหนึ่งคนนะครับผมแบบนี้ชื่อว่ามงหมาดครับเป็นทาวน์โฮมที่มีฟังก์ชัน2ห้องนอน1ห้องอเนกประสงค์3ห้องน้ำแล้วก็ที่จอดรถ1คันนะครับทาวน์โฮมแบบนี้หน้ากว้าง 5.2 เมตรนะครับพื้นที่ใช้สอยรวมอยู่ที่ 99 ตารางเมตรอยู่บนที่ดินขนาดเริ่มต้น 16.3 ตารางวาในราคาเริ่มต้นประมาณ3ล้านบาทเท่านั้นเอง ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ในห้องอเนกประสงค์ของแบบบ้านมงหมาดนะครับแบบบ้านนี้แม้ว่าจะเป็นบ้านขนาดเริ่มต้นของโครงการแต่ว่าเขาก็จัดสรรพื้นที่ใช้สอยออกมาเต็มประสิทธิภาพทีเดียวครับโดยเฉพาะเขาทำมาสำหรับรองรับคนรุ่นใหม่นะครับคนรุ่นใหม่ยุคปัจจุบันเนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลายนะไม่ว่าบางคนอาจจะมีงานอดิเรกบางคนอาจจะมีอาชีพเสริมนะครับบางคนอาจจะขายของออนไลน์หรือว่าบางคนอาจจะแบบชอบออกกำลังกายนะครับมี activity ต่างๆเนี่ยตรงนี้เขาก็จะมีห้องอเนกประสงค์ชั้นล่างให้ครับซึ่งถ้าเราดูขนาดก็จะเห็นว่ากว้างขวางนะครับมี space ที่โปร่งทีเดียวนะก็สามารถใช้ทำ activity ต่างๆได้แบบเต็มที่เลยแล้วก็จุดสำคัญอย่างหนึ่งก็คืออย่างตรงที่ผมนั่งอยู่เนี่ยครับถ้าเรามองออกไปส่วน living area ด้านนอกนะเราก็จะเห็นว่าเขามีหน้าต่างกระจกบานใหญ่แบบเดียวกับแบบบ้าน Eiffel ที่พาไปชมกันมาเลยครับแต่ว่าใหญ่กว่าอีกนะก็รู้สึกว่าโปร่งโล่งแล้วก็อยู่สบายมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูส่วนอื่นๆกันต่อนะครับด้านนอกเนี่ยก็มี ส่วนที่เป็นส่วนรับประทานอาหารนะส่วน living area แล้วก็มีห้องน้ำครับผม ขึ้นมายังพื้นที่ในห้องนอนชั้นบนนะครับ ชั้นบนเนี่ยมี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะ ซึ่งต้องบอกว่าทั้งพื้นที่ 2 ห้องเนี่ยขนาดไม่ได้แตกต่างกันมากเกินไปนักนะครับ อย่างห้องนอนใหญ่เนี่ยก็อยู่สบายๆนะครับ มีแสงเข้ามาจากด้านหน้าบ้าน แล้วก็มีมุมสำหรับตู้เสื้อผ้านะอย่างห้องนี้ตกแต่งก็น่าจะถูกใจสาวๆนะครับ ชิคๆเลยใช้สีสันสดใสนะสำหรับห้องลูกๆด้านหลังนะครับผมแม้จะเป็นห้องนอนเด็กแต่เป็นห้องนอนเด็กที่ขนาดใหญ่นะครับสามารถวางเตียง 5 ฟุตได้เลย มีห้องน้ำในตัวก็จัดว่าอยู่สบายๆนะครับก็พาไปดูแบบบ้านทั้ง 3 แบบของ Siri Place พัฒนาการกันไปแล้วนะครับ เหลือในเรื่องของทำเลนะ เดี๋ยวผมเล่าเสริมให้ฟังกันว่าที่ตั้งเนี่ยอยู่ตรงไหนแล้วก็ใกล้อะไรเดินทางสะดวกยังไงบ้างครับ เดี๋ยวเรามาเล่าสรุปรายละเอียดความน่าสนใจของทำเล Siri Place พัฒนาการให้ฟังกันเพิ่มเติมครับ ที่ตั้งโครงการเนี่ยอยู่บนถนนเฉลิมพระเกียรติร.9 ซอย 48 นะ ซึ่งถ้าเราใช้ถนนเฉลิมพระเกียรติร.9 เนี่ยจะสามารถเชื่อมต่อไปตรงแยกศรีอุดม แล้วก็เข้าสุขุมวิทได้สะดวกมากครับ หรือว่าถ้าเราใช้ถนนพัฒนาการตัดใหม่เนี่ยตรงนั้นก็จะไปออกที่แยกประเวศนะครับ แยกศรีนุชเชื่อมต่อเข้าสุขุมวิท 77 ตรงอ่อนนุชได้ง่ายเช่นกัน หรือว่าเราจะข้ามไปถนนพัฒนาการก็ทำได้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยบนถนนศรีนครินทร์ทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าตอนนี้การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็คืบหน้าไปมากแล้ว ก็จะเป็นการเพิ่มศักยภาพในการเข้าถึงพื้นที่ต่างๆ ในทำเลศรีนครินทร์ได้มากขึ้นพอศักยภาพในการเข้าถึงมากขึ้นเนี่ยมูลค่าของอสังหามูลค่าของที่อยู่อาศัย มันก็จะเติบโตตามไปด้วยครับ แล้วก็แน่นอนนะครับถ้าโครงการอยู่ใกล้กับสวนหลวงร.9 เนี่ยมันก็จะใกล้กับห้างใหญ่ 2 ห้างนะครับไม่ว่าจะเป็นซีคอนสแควร์หรือว่าพาราไดซ์พาร์คศรีนครินทร์นะครับตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าใกล้แหล่งจับจ่ายใช้สอยแหล่งไลฟ์สไตล์นะครับเดินทางไปห้างเนี่ยสะดวกมากๆนะหรือว่าถ้ายังไม่จุใจจริง ๆ จากโครงการเนี่ยไปเมกะบางนาก็สะดวกนะครับเพราะว่าเราใช้ถนนเฉลิมพระเกียรติร.9 ซอย 28 นะตรงไปออกแยกบางนาตราดนะครับพอออกบางนาตราดปุ๊บขับรถขึ้นสะพานเกือกม้าแล้วก็เลี้ยวเข้าเมกะบางนาเลี้ยวเข้าอีเกียได้เลยนะครับเรียกว่าเป็น location ที่สะดวกสบายนะครับไม่ว่าจะเป็นแหล่งช้อปปิ้งการเดินทางนะครับผมน่าจะได้รายละเอียดของ Siri Place พัฒนาการกันไปครบถ้วนนะครับใครที่ชอบบ้านสไตล์นี้นะครับหรือว่าอยากมาดูว่าบ้านสไตล์ที่เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากปารีสเนี่ยถูกใจไหมเข้ามาชมโครงการกันได้ทุกวันนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากให้ The Living by อยู่สบายพาไปชมโครงการบ้านคอนโดหรือว่าทาวน์โฮมที่ไหน สามารถหลังไมค์มาแจ้งกันได้นะครับมีโอกาสก็ไปถ่ายทำรีวิวมาให้ชมกันเพิ่มเติม ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ